ครับสำหรับ part นี้นะครับผมก็จะมา ทำการ ทำการ เขียนโค้ดนะครับเพื่อรับค่าเซ็นเซอร์นะครับสำหรับบทนี้เนาะคลิปนี้นะครับก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์ของเรานะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์แท็กเส้นนะครับก็จะมีหลากหลายประเภทหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นออกมาเยอะมากนะครับแต่หัวใจหลักๆของเขาก็คือการทำงานที่สามารถแยกระหว่างสีขาวกับสีดำนะครับหรือมากกว่านั้นได้นะครับอย่างเช่นสีอื่นๆนะครับบางทีเราต้อง calibrate เซนเซอร์ก่อนนะครับซึ่งบางที่ เราอาจจะใช้ค่าสะท้อนกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันมากมันน้อยก็แตกต่างกันไปแล้วแต่แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละโจทย์แต่ละ โปรเจกต์นะครับซึ่งตัวแท็กเส้นนะครับของผมที่จะใช้หรือว่าเอามาทดสอบให้ดูก็คือตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มีแสงด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขันให้แน่นตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับก็คือตัวที่มีแสงนะครับมันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถมองเห็นแสงของมันได้นะ ถ้าเซนเซอร์ นะครับที่มีตัวนี้ตัวปรับ calibrate เนี่ยนะครับมันจะมี action ให้เราเห็นนะครับก็คือหลอดหลอดนี้ แอล อี ดี หลอดนี้นะครับ ตอนนี้สถานะของเขานะครับก็คือ high ก็คือเขาเจอพื้นสีขาวนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าแสงที่สะท้อนกลับมามีค่ามากนะครับแต่ถ้าเราขยับมาเจอสีดำปุ๊บเห็นไหมครับแสงสี สีสีดำนะครับมันก็จะกินแสงทำให้การสะท้อนกลับขึ้นมาน้อยแล้วก็สถานะของการ action ของเขาก็จะเป็น low หรือพูดง่ายๆก็คือหลอดไฟไม่ติดนั่นแหละนะครับผมอันนี้คือค่าที่เป็นดิจิตอลกลับขึ้นมาแต่เราสามารถเอาไปอ่านเป็นค่าอนาล็อกได้ไหมอ่านได้นะครับแล้วผมก็จะสอนทั้งอ่านค่าแบบอนาล็อกเพื่อเอาไปตัดสินเป็นค่าตัวเลขแล้วก็อ่านค่าได้ทั้งดิจิตอลนะครับทั้งสองค่าเลยนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราควรที่จะปรับเซนเซอร์นะครับตัวนี้ให้มันทำงานตามนี้ได้ก่อนก็คือเจอขาวหลอดติดเจอดำหลอดดับ ขาวติดดำดับให้มันได้แบบนี้ก่อนนะครับเนี่ย calibrate ให้มันได้ก่อนนะแล้วก็ส่วนสูงของเซนเซอร์นะครับก็มีผลนะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับมันสะท้อน ไม่ได้คือมันเจอขาวก็จริงอยู่แต่ว่ามัน สะท้อนกลับขึ้นมาไม่ได้เพราะ หน้าเซนเซอร์มันไปอัดเข้ากับพื้นนะครับ แล้วมันทำให้แสงสะท้อนกลับมาไม่ไม่โดนนะครับ ไม่โดนตัวรับนะครับ เพราะว่าหลอดเซนเซอร์อย่างที่ผมบอกครับมันมีสองหลอดเห็นไหมครับเนี่ยมันมีสองหลอดนะ อ่ามันมีสองหลอดนะครับ หลอดรับกับหลอดส่ง หลอดที่มีแสงออกมาคือหลอดส่งนะครับ โอเคเข้าใจตรงกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราไปที่หน้า ไมโครบิต ของเรานะครับ มาลองเขียนโปรแกรมดูนะ เริ่มจากอนาล็อกง่ายๆก่อนนะครับ ไปที่ การแสดงนะครับ แสดงเป็น string ก็ได้นะครับ หรือจะโชว์เป็น number ก็ได้ แต่ว่าผมจะใช้เป็น string เป็น ข้อชุดข้อมูลนะครับ แทนที่เราจะใช้ hello นะครับ เราใช้ตัวที่เป็นในส่วนของค่า analog ของเขาลองดูก่อนนะครับ ซึ่งเราไปที่ pin นะครับ แต่ว่าของบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะ advanced นะครับ เลื่อนลงมาที่ pin นะครับ แล้วก็เลือก analog read ก็คือการอ่านค่า analog โดยตรง การอ่านค่า analog โดยตรงนะครับ มันจะแสดงค่า analog ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการอัปโหลดนะครับ อรอสักครู่นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวเลขวิ่งนะครับ อันนี้คือค่า ตัวเลขของ เซนเซอร์หก เจ็ด หกอ่าหก เจ็ด อ่าหก ห้า ศูนย์อ่าแล้วแต่นะครับ จังหวะการอ่านของเซนเซอร์ครับ มันหกหรือเลขเก้ากันเนี่ย หก หก เจ็ดนะครับหกร้อยกว่านะครับ ค่าเซนเซอร์ตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมลองเลื่อนมาเจอสีดำปุ๊บ นะมันต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ อ่าหกห้าอ๋อ pin ที่ใช้ก็สำคัญครับ ตัวนี้ผมไปเสียบที่ pin เอ่อ พี หนึ่ง นะครับ โทษที โทษที ขออภัย อันนี้เราใช้ pin ไหนเราก็ต้องเลือกใช้ตรงนะครับผม อ่าเริ่มจากสีดำก่อนก็ได้ครับ เก้า ศูนย์ เจ็ด อ่า เก้า ศูนย์ เจ็ด เห็นไหมครับ จอแสดงค่านะครับ มันน่าจะมี serial print เหมือนกับอ่าตัว ตัว Arduino เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันมันมันผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะหาไม่เจอ หรืออาจจะไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีจอตรงนี้แสดงให้เราเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เก้าร้อย กว่าๆนะ เราดูให้ดีนะครับ เก้า เก้าร้อยเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้สีขาว สีขาวนะครับ หลอดนี้ติดนะครับ เราดูครับ สอง ห้า ห้า เห็นไหมครับ คือค่าที่ออกมามันก็จะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ พอสมควร สอง ห้า สอง ห้า หก สอง ห้า ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ สองร้อย กว่า สองร้อยห้าสิบ กว่านะครับ ค่าก็จะแตกต่างกันมากเลยสำหรับการอ่านแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งค่าก็จะประมาณนี้ก็คือมี เก้าร้อย กว่าแล้วก็ สองร้อย กว่า นะครับ เราก็เอามาเขียนเป็นเงื่อนไขได้แล้วว่า มากกว่า ห้าร้อย เป็นสีดำอะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาตั้งเงื่อนไขได้แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเป็น ดิจิตอลให้ดูนะครับอีกอีกด้วยนะครับ การทำแบบดิจิตอลนั้นเราจะต้องทำ action ให้เขาซะก่อนนะครับ action ให้เขาซะก่อนอย่างเช่น สมมุติว่า เอารูปตัวนี้ครับ แล้วก็มีเงื่อนไขออกมานะครับก็คือ if else เลยนะครับ if else อ่ะอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า ผมจะให้เป็นสีดำนะครับสีดำ สีดำ digital read เห็นไหมครับ ถ้าหากมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้เป็นรูปหัวใจนะครับนอกนั้นให้เป็นรูป กากบาทนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้แบบดิจิตอล digital read นะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ เรา test จากพื้นสีขาวก่อนนะครับพื้นสีขาวอ่าได้แล้วครับเป็นกากบาทพื้นสีขาวนะครับดังนั้นตัวที่เป็นศูนย์น่าจะเป็นหนึ่งนะครับนี่หัวใจนะครับเอาง่ายๆก็คือเซนเซอร์เราก็คือถ้าเจอสีดำให้เป็นรูปหัวใจ ถ้าเจอพื้นสีขาวปุ๊บ action นะครับเป็นกากบาท
สวัสดีครับทุกคนผมร้องเพลงได้แล้วครับ
อ่าอันนั้นเป็น เอ ไอ ผมด็อกเตอร์นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่า action ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ต่อมาอย่างที่สองที่เราจะเอาไปใช้งานส่วนใหญ่แล้วเซนเซอร์ในการ track เส้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในในบทต่อไปนะครับก็คือมันต้องใช้สองตัวสามตัวเราจะทำยังไงนะครับก็หลักๆเลยหนึ่งก็คือ pin ที่เราจะใช้นะครับว่าเราต่อกับ pin ไหน อันนี้ผมสมมุติต่อเข้ากับ pin พี ศูนย์ ให้ดูนะครับอ่ะทีนี้ถ้าผมย้ายเป็น pin เอ่อ พี หนึ่ง นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น พี หนึ่ง ตามที่เราเสียบสายไฟ นะครับอ่าดาวน์โหลดเหมือนกันครับอัปโหลดนะครับ ถ้าหากเราไม่ย้ายมันก็จะไม่ทำงานนะครับเหมือนต่อช่องไม่ตรงนะครับผม นี่นะครับหัวใจปุ๊บอ่าสีขาวหัวใจสีขาวหัวใจ ประมาณนี้นะครับการทำงานของเซ็นเซอร์ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะมีจอแสดง เป็นไอคอนให้เราเห็นเป็น action นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมรับค่าเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับทีนี้เราจะเอาไปใช้งานแบบอนาล็อกล่ะเราจะทำยังไงนะครับก็ตัวนี้มันเป็นค่า match หรือว่าค่าตัวเลขอยู่แล้วนะครับเราก็เอาค่าตัวเลขที่เราใช้นะครับอย่างเช่น แบบอนาล็อกเนาะ อันนี้แบบเมื่อกี้แบบ digital read analog read นะครับ ก็คือ pin หนึ่งเนาะ เราใช้ pin หนึ่ง ก็มีมากกว่าน้อยกว่าเห็นไหมครับ มากกว่าน้อยกว่านะครับ อย่างเช่น สีดำมันมากกว่าเท่าไหร่ครับ มันมากกว่า สองร้อย อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เก้าร้อย นะครับ ดังนั้น สองถึงเก้า นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เป็นค่าตัวเลขที่ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นค่ากึ่งกลางก็นะครับ เราเลือกเอาเลยว่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เอา หก เลยนะครับ หกร้อย ถ้ามากกว่า หกร้อย เนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ เป็นสีดำเนาะ แต่ถ้าน้อยกว่านะครับ ให้ else ทำงานเป็นกากบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าใช้งานแบบ analog read นะครับ analog read เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ได้คล้ายๆกันกับดิจิตอลนะครับ ก็ถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานครับ ชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนก็ใช้งานแบบนั้นนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ในกรณีที่เซ็นเซอร์ของเรามีแต่อนาล็อก เราไม่มีตัว calibrate หรือปรับดิจิตอลแบบนี้ เราก็ใช้อนาล็อกครับ ดังนั้นอนาล็อกมันจึงเป็นตัวอ่านค่าที่ใช้งานได้ทั่วไปกับเซ็นเซอร์บางบางรุ่นนะครับ ที่มีแต่อนาล็อกไม่มีดิจิตอลก็มีนะ เออ นะครับผม แต่ถ้าหากเรามีดิจิตอลก็ใช้ดิจิตอลได้นะครับ ดังนั้นผมจึงสอนให้เราใช้ได้ทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะ ก็อันดับแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าอนาล็อกเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าค่ามากสุดเท่าไหร่ ค่าน้อยสุดเท่าไหร่ สีขาวเท่าไหร่ สีดำเท่าไหร่ แล้วเอาค่ากึ่งกลางมาใช้ก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ หรืออาจจะใช้ค่าค่าอื่นๆก็ได้ไม่ต้องกึ่งกลางก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีสีอื่นๆ หรือว่าพื้นมันอาจจะไม่ค่อยสะอาด อ่า ค่า สองร้อย แต่ไปเจอพื้นที่มัน อ่า มืดๆหน่อย มันอาจจะพื้นมันอาจจะกระโดดมา ห้าร้อย หกร้อย แบบเนี้ยนะครับ มันอาจจะคิดว่าเป็นสีดำ แล้วก็ปรับขยับขึ้นมานะครับ นึกออกไหม นึกภาพออกใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตัวอย่างเฉยๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอานำไปใช้งานกันนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามักจะใช้งานอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า การแอนเซนเซอร์นะครับ เพราะว่าเซนเซอร์มันก็จะมี เซนเซอร์จับเส้นเนาะ ก็จะมี and หรือว่าใช้งานร่วมกันกับเซนเซอร์ตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะลองคลิกที่ and นะครับ and คืออะไร and ก็คือและนั่นแหละนะครับผม สมมติเซนเซอร์ตัวนี้ทำงานตรงตามเงื่อนไขแล้ว แต่เราต้องการให้ มีอีกเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ มีอีกเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย นะสมมติผมใช้สองเซ็นเซอร์นะ สมมุตินะ อันนี้ผมใช้แค่เซ็นเซอร์เดียวนะครับ เนี่ยผมใช้สองเซ็นเซอร์นะครับ โอ้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ เนี่ยฮะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยับจอ เล็กลงก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ขยายตัวนี้อีกนิดนึง อ่า โอเค นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือในส่วนของ ตัวที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตัวที่เป็น เอ่อ เอาตัวนี้เก็บ เก็บ เก็บไป ตัวนี้ ตัวที่เป็น เงื่อนไขนะครับ อย่างตัวเนี้ย เราบอกว่าเราใช้สองเซนเซอร์นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นมี พี ศูนย์ กับ พี หนึ่ง ด้วย นะครับ เราก็จะใช้ and หรือ or or ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับวงจรไฟฟ้าก็คือ วงจร อ่าขนาน นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งทำงานก็คือเปิดสวิตช์ไฟได้นะครับ แต่ถ้าเป็น and ก็คือและก็คือวงจรอนุกรม ต้องเปิดทั้งสองตัวหรือว่าทำงานทั้งสองตัวเท่านั้น มันถึงจะทำงานได้นะครับ เพราะว่า and อาจจะ and มีเยอะกว่านี้ก็ได้ อาจจะเซ็นเซอร์สามตัวทำงาน อย่างเช่น อ่า สมมติเราเอาไปเขียนโปรแกรมเส้นตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์สามตัวทำงานพร้อมกัน หมายถึงอะไรครับ หมายถึงเส้นตัด อันนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาไปอธิบายในบทของ ตัว เดินตามเส้นและตัวนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอธิบายเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือการใช้งานที่มี and หรือว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ พี หนึ่ง กับ พี ศูนย์ นะครับ สองเซ็นเซอร์นี้ มีค่ามากกว่า หกร้อย อันนี้เงื่อนไขนะครับ มันก็จะเป็นรูปหัวใจ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นกากบาทนะครับ เซ็นเซอร์เรามีตัวเดียวนะตอนนี้ <laughs> ดังนั้นก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้จำลองหรือว่าสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับ ให้เราเข้าใจเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ไป part หน้าครับ part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ทดลองกันได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ไปเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ